สวัสดีครับ ความจริง วันนี้ ผมประชุมกรรมาธิการมาตลอดทั้งวันนะครับ เพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้ เลย ไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะฮะ แต่ก็เห็นคนในกรรมาธิการเจ้าหน้าที่นะ ทุกคนสนใจเรื่องนี้มากเลยนะฮะ แต่เราในฐานะประธานต้องควบคุมการประชุมนะฮะ นะแล้วก็ดำเนินการการประชุมให้เป็นตามระเบียบเวลาก็ เลยไม่ทราบรายละเอียดนะครับ แต่วันนี้ก็ก่อนที่จะ ให้พวกน้องๆถามกัน คือปกติอาจจะต้อง ชี้แจงข้อเท็จจริงให้ท่านฟังใช่ไหมฮะ แต่เนื่องจากผมไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลเลย ว่าเป็นยังไงผมแต่รู้ข้อเท็จจริงของผมที่นำสู่ศาลเนี่ยนะ นะท่านอยากจะถามอะไรก็ก็ถามนะฮะ แล้วผมก็จะพยายามตอบ <coughs> ให้ได้ข้อเท็จจริงมากที่สุดแต่ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบพระคุณศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ ยังทรงไว้ซึ่ง ความยุติธรรม เพราะพี่น้องประชาชนอยากได้รับคำตอบนี้มา เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ ในวันนี้ก็ได้เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าศาลยังมีความยุติธรรมอยู่ถึงแม้ก่อนหน้านี้อาจจะมีคำวินิจฉัยของศาลนะครับในเรื่องอื่นๆที่ประชาชนไม่เห็นด้วย เยอะแยะนะครับแต่วันนี้ก็ศาลได้ให้ความเชื่อใจมั่นใจกับพี่น้องประชาชน นะครับ น้องๆใครอยากถามอะไรเชิญครับ
ขั้นขั้นขั้นตอนหลังหลังจากที่พอคุณสิระพ้นจากตำแหน่งไปแล้วครับขั้นตอนต่อไปเอง ทางตัวท่านเองจะมีการยื่นให้แบบมีการเรียกเงินคืนเงินเดือนคืนครับของของทางคุณสิระ
ครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ คือผมก็มีหน้าที่ยื่นคำร้อง นะผ่านท่านประธานสภาท่านประธานสภาก็ไป ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ท่านคงจะจำได้คำร้องผมฉบับแรกก็ถูกตีตกไป เนื่องจากว่า <coughs> เขาต้องใช้เสียงหรือสสเนี่ยหนึ่งในสิบ นะหนึ่งในสิบ ก็สี่สิบแปดสิบเก้าคนเลยเท่านั้นถ้าจำนวนสสนะฮะถ้าสสเต็มก็ห้าสิบนี่สสไม่เต็มก็สี่แปดสี่เก้าเราก็หาไว้ประมาณห้าสิบแปดเกินไปตั้งสิบเสียง พอส่งไป นะ ก็พูดง่าย จะทำอะไรก็แล้วแต่แจกกล้วยแบบผมไม่รู้หรอกนะครับ ก็มีทนถอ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 นไว้จนเสียงไม่พอนะครับ พอเสียงไม่พอ ผมก็ยื่นใหม่ต้องรวบรวมรายชื่อใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยก็เกรงจะเสียชื่อที่เพราะผู้ที่ถอน เป็นเพื่อไทยทั้งนั้นนะฮะ ก็เลยระดมมากันใหญ่เลยรวมทั้งผู้ที่ถอนไปด้วยนะครับ ส่งมากันใหญ่ก็ได้ร้อยกว่าเสียงด้วยกันนะครับ นะเราก็ดำเนินการไปนะครับ ในเบื้องต้นศาลรัฐธรรมนูญรับไว้ก็ ยังไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่า เอกสารที่ผมขอไปยังศาลแขวงปทุมวันน่ะ มีแต่คำพิพากษา ไม่มีหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับ เพราะอะไรเพราะคดีมันถ้านับถึงวันนี้ก็ยี่สิบห้าปีแล้วคดีเกิดปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะผู้พิพากษาปัจจุบันที่ส่งมาให้ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ที่จะมีคำพิพากษา นะ เพราะฉะนั้นศาลจึง ยังไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่เหมือนกรณีคุณสำลีรักสุธี ของภูมิใจไทยอะ เพิ่งพิพากษาเมื่อมกราหกสองเท่านั้นเอง นะมีนาหก หกสองก็มาสมัครแล้วเพราะฉะนั้นก็ มีหนังสือรับรองคดีที่สุดศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วก็คงจะวินิจฉัยเร็วๆนี้นะฮะ ส่วนกรณีนี้เมื่อผมส่งพยานหลักฐานไปแล้วคุณสินะศาลก็ต้องส่งคำร้องพยานหลักฐานที่ผมส่งไปให้คุณสิระ คุณสิระก็ให้การ มาศาลก็ส่งให้ผมนะให้ผมผมก็แก้คำให้การของคุณสิระไปว่าเฮ้ยประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นนี้ไม่ใช่นะครับ อะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ ต่อมาผมก็ได้พยายามสืบ หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ก็ สุดท้ายก็ส่งไป สักเดือนหนึ่งได้นะครับ เพราะศาลเคย มี ข้อเท็จจริงว่า ถ้าจะกำหนด วันนัดพิพากษาแล้วถ้าจะยื่นเพิ่มเติมนะต้องยื่นก่อนเจ็ดวันนะ นะครับผมก็ยื่นไปประมาณเดือนแล้วสุดท้ายนะครับพยานหลักฐาน ชิ้นสุดท้ายที่หามาได้อะไรทำนองนั้นนะครับก็รอวันเวลาเท่านั้นเอง ทีนี้ น้องถามว่า เราจะดำเนินการต่อไปอย่างไร วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ นะก็สรุปว่าคุณสิระขาดคุณสมบัติ ขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ ขาดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาหกสอง นะซึ่งพวกเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนกันนะฮะวันหลังจากการเลือกตั้งก็ยี่สิบสี่มีนาหกสองนะครับ เมื่อสิ้นสภาพตั้งแต่ยี่สิบสี่มีนาหกสองก็หมายว่า คุณสิระไม่ได้เป็นสสเลยนะครับ เมื่อไม่ได้เป็นสสเลยก็ต้องคืนเงินเดือนทั้งหมด นะคืนเบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการปปชเบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการกฎหมาย นะ เคยใช้เงินสภาไปภูเก็ตไปที่ไหนนั่งเครื่องบินไปไปทำอะไรต่างๆเบิกไป ก็ต้องคืนนะครับ นะเคยไปรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะ ใช้เงินของสภาไปก็ต้องคืนหมดที่เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าให้สิ้นสภาพตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาเนี่ยผลก็เป็นเช่นนั้น นะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่แล้วจะเกิดอะไรต่อไปอีก คือหลังจากที่ผมยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีคุณสิระ ที่กกต.นะครับ แล้วผมก็ไปให้การ นะ แล้วหลังจากนั้นรวบรวมเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ผมก็ไปให้การ นะ นะเพื่อมันได้แจ้งขึ้น นะถ้าท่านสังเกต ข่าวย้อนนี้ไปประมาณ สองสาม อาทิตย์เท่านั้นเอง นะ ทางเลขากกต.ก็สรุปเรื่องนะครับ นี้ไปยัง กรรมการกกต.นะครับ ว่า คุณสิระผิดพ้นสภาพนะครับ แต่ว่ากรรมการกกต.ก็ยังไม่ยอมวินิจฉัย นะครับ นะวินิจฉัยจะเพียงว่า ให้รอศาลรัฐธรรมนูญก่อน นะ อันเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว กกต.ก็มีหน้าที่แจ้งข้อหาคุณสิระ ว่าแจ้งข้อความเป็นเท็จ นะครับ ในการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเท็จยังไงก็เท็จว่าไม่เคย ต้องโทษจำคุกในคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบเนี่ยละนะครับ โทษมันเป็นยังไงล่ะ โทษเหรอฮะ ก็ จำคุก ตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี ไม่ไม่มีรอเลยนะโทษบอกจำคุกหนึ่งถึงสิบปียังไงก็ต้องต่ำที่สุดก็ต้องถูกจำคุกหนึ่งปีนะครับ แล้วอะไรต่อมา ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ยี่สิบปี ตอนนี้คุณสิระก็อายุห้าสิบเจ็ด นะ ยี่สิบปีก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ด ก็ไว้มาเจ็ดสิบเจ็ดมาใหม่ก็แล้วกัน ผมจะรอนะครับ นะ แล้วนอกจากนั้นล่ะ คุณสิระขอเครื่องราช ก็จะต้องแจ้ง ว่าไม่เคยต้องโทษไม่เคยถูกจำคุก นะผมขอหลักฐานไปที่เลขา เลขาสภา เลขาสภาส่งไปเลขาคณะมนตรี ผมเรียกเอกสาร จากเลขาคณะมนตรี นะครับรองเลขาไม่ให้อ้างนู่นอ้างนี่ นะไปถึงเลขาไม่ยอมให้ เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีเลขากับรองเลขานะครับ นะที่ ปกปิดช่วยเหลือไม่ยอมให้เอกสารเพื่อช่วยเหลือในสิระเนี่ยไม่ต้องถูกตัดสิทธิ์ไม่ต้องรับโทษอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วย้อนกลับมา คุณสิระนี่ให้การเท็จที่ศาลรัฐธรรมนูญตลอด นะ ประการแรกที่ศาลส่งมาให้ผมก็คือว่า คุณสิระให้การครั้งแรกเลยว่า หลังจากที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ย นะเขาก็ประกันตัวไป ไปเจรจากับผู้เสียหายผ่อนชำระจนเสร็จสิ้น นะเมื่อชำระจนเสร็จสิ้นก็มีการถอนฟ้องนี่มันเท็จ นะ เพราะมันชัดเจนว่า คือคือ คนที่ไม่เคยเป็นผู้พิพากษาหรือไม่เคย เป็นพนักงานสอบสวนอย่างผมอาจจะยังไม่เข้าใจ ก็เมื่อรับสารภาพพิพากษาแล้วมันไม่มีอย่างอื่นเลย เข้าคุกอย่างเดียว จะ <laughs> ไปประกันตรงตัวอะไรเราเขาพิพากษาแล้วนะครับ เข้าคุกอย่างเดียว นะ แล้วผมยังมีพยานอีกว่า วันที่พยานไปเบิกความเนี่ย เจ้าหน้าที่เรือนจำก็คุม ตัวนักโทษชายสิระเจนจาคะใส่ชุดนักโทษเลยใส่ตัวมาด้วย นะ มาต่อสู้คดี ศาลก็ถามว่าจะรับหรือปฏิเสธคุณสิระก็รับสารภาพ รับสารภาพศาลก็ตัดสินจำคุกแปดเดือนรอนะลดกึ่งหนึ่งเหลือสี่เดือน ให้ไปชดใช้เขาสองแสน นะ เสร็จแล้วก็ไปไงก็เข้าคุกต่อก็มาจากคุกก็กลับคุกไป ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นที่คุณสิระบอกว่าให้ประกันตัวอะไรต่างๆนะไปเจรจาแล้ว ถอนคำถอนฟ้องแล้วอย่างเงี้ย มันเป็นให้ให้การให้การเท็จต่อศาล เดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินคดีกันอีก นะและทราบว่านำพยาน อะไรต่างๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตรวจสอบดูชื่อไพบูลย์แต่ไม่ใช่นิติตะวันนะ ไพบูลย์อะไรก็ไม่รู้ไปเบิกความต่อศาลอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะเท็จ เดี๋ยวโดนกันไปหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ย ที่จะต้องดำเนินการก็มีมีอย่างเงี้ยนะครับโอเคลืมอีกนิดนึง เมื่อ คุณสิระพ้นสภาพ กกทก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ภายในสี่สิบห้าวัน แล้วใครจะจ่ายในการเลือกตั้งล่ะ ก็ต้องจ่ายผมก็ไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่นะ แต่เห็นระหว่างเป็นสสนี่อวดร่ำอวดรวยอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น นะ มากมาย ก็ไปจ่ายให้หมดก็แล้วกันนะครับ นะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของ คนที่ไม่รู้จักตัวเอง นะ เคยถูกตำรวจจับ นะเคยถูกจำคุก ไม่รู้วันดีคืนดีกลับมามาเป็นสสได้เลยกลางกับตำรวจหมด จำได้ไหมไปด่าตำรวจที่ภูเก็ต ไอ้ผมไม่รู้จักผมหรือไง ใครไม่รู้จักมึงวะ นะผมเป็นใครทำไมไม่มาต้อนรับ อย่างงู้นอย่างนี้ผมจะกลับเวลานู้นเวลานี้นะ นะบอกให้มาต้อนรับเขามาดูแล นะแล้วก็กลางไปทั่ว ที่สำคัญกลางกับใครไม่กลาง แล้วกลางกับอดีตผบ.ตร.เนี่ย ใช่ไหม นะครับก็เลยต้องให้มันรู้รู้ดำรู้แดงกันไป นะ ยี่สิบห้าปี นะผมเห็นคนนู้นขุดคนนี้ขุดขุดไม่ได้สักที นะแต่อย่างผมเนี่ย เป็นตำรวจทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน นะครับดำเนินคดีผู้กระทำผิดตามกฎหมาย นะ กำนันพ่อไปซื้อที่ดิน นะ ทุจริตกันหัวกัน เมื่อก่อนผมไม่อยู่เมืองชน แค่มีบัตรสนเท่ใบเดียวนะไม่ลงชื่อ ผมก็สืบสวนดำเนินคดีจนติดคุกไปได้ เรื่องคุณสิระเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมนะครับที่จะหาข้อมูลเพียงแต่ว่า ถ้าคุณสิระรู้จักตัวเอง เป็นมิตรกับคนนู้นคนนี้ หรือเป็นมิตรกับตำรวจเป็นมิตรกับผมเรื่องนี้ก็คงคงจะไม่เกิดหรอก นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดู ตั้งแต่เปิดสภาใหม่ๆนะครับผมมีการตรวจสอบนายกรัฐมนตรีที่ถวายสัตย์ไม่ครบนะ พรรคพลังประชารัฐก็เลย ให้สสให้สสสองคนลาออก จากกรรมาธิการ แล้วก็ส่งคุณประ ปรินาคุณสิระเข้ามาเป็นไง นะครับ เข้ามาแล้วก็เกิดเรื่อง ในห้องกรรมาธิการยกเก้าอี้มานั่งข้างผมด่าผมในนู้นในนี้ ถ้าผมถ้าเป็นข้าราชการตายไปได้พวกนี้ นี่พอเป็นสสมีเอกสิทธิ์นะครับ เราก็เลยต้องทนนั่งให้เขาด่านะ นะครับไม่เป็นไรแล้วก็มาเก็บกันอย่างเงี้ย นะพวกนี้โดนผมเก็บหมดเลยยังมีหลายคน นะที่โดน นะแต่ไม่จำเป็นที่จะมาพูดมาบอกมากล่าวหรอกนะครับ นะครับ ก็เบื้องต้นเอาเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไม่ เดี๋ยวคืนนี้ผมไปดูคำวินิจฉัยของศาลซะก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้เช้านะ จะมาแถลงรายละเอียดอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่สภาก็รู้สึกจะสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ นะเดี๋ยวท่านเดินลงก็อย่าลืมก้าวข้ามบันไดนะ นับขั้นไว้ดีนะเพราะสภามันสูงขึ้น นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับเมื่อกี้ทนายของคุณสิระที่เป็นผู้แทนเข้าไปฟังคำวินิจฉัยอะครับเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยย้อนหลังของคุณสิระที่เป็นคดีเก่า มีโอกาสที่ศาลจะวินิจฉัยของคุณประยุทธ์ด้วยไหมที่เคยเป็นหัวหน้าคสชดำรงตำแหน่งเกิน แปด ปี ว่าจะเป็นนายกต่อได้ไหม
คือที่เป็นหัวหน้าคสชยึดอำนาจมาเขาก็วินิจฉัยไปแล้วใช่ไหม เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่เขาก็วินิจฉัยเข้าแล้วไปแล้วอยู่รับบ้านรับรองได้หรือไม่ก็วินิจฉัยไปแล้ว มีแต่ที่ไม่ยอมวินิจฉัยคือคือเรื่องการถวายสัตย์เนี่ยไปอ้างว่าเป็นเรื่องเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ มีเรื่องอื่นอีกเยอะส่วนในเรื่องนี้ก็คง ดูข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคนะครับครับน้องๆขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสภาปิดยังไง
ปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยว
หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ